ท่อ pvc จะเลือกยี่ห้อไหนดี ซื้อทั้งทีคุณภาพต้องดี ราคาต้องคุ้มค่ะ การเลือกยี่ห้อนะคะ มีปัจจัยหลายอย่างเลยค่ะ เช่น ประเภทของงาน ราคาและงบประมาณ และที่สำคัญนะคะ คุณภาพต้องตรงกับ vendor list ที่โครงการตั้งไว้ด้วยค่ะ โดยทั่วไปนะคะ ในตลาดประเทศไทยมีหลากหลายยี่ห้อที่ได้รับความนิยมค่ะ ยี่ห้อที่ยอดนิยมแล้วก็น่าเชื่อถือในประเทศไทยนะคะ หนึ่ง ตาช้างหรือ scg ค่ะ สอง ท่อน้ำไทย สาม ตาเสือ สี่ ตาโพลี่ค่ะ คำแนะนำในการเลือกยี่ห้อนะคะสำหรับงานที่สำคัญหรืองานที่ต้องการความคงทนที่สูง อยากจะแนะนำเลยค่ะ ให้เลือกเป็นยี่ห้อ scg หรือตาช้าง และก็ท่อน้ำไทยค่ะ เนื่องจากได้รับความนิยมในการใช้งาน ทั้งคุณภาพของสินค้า และก็คุณภาพของโรงงานต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน จึงมั่นใจที่จะเลือกสองยี่ห้อนี้ได้เลยค่ะสำหรับงานทั่วไปหรืองานที่ต้องการจะลดต้นทุนนะคะ ขอแนะนำเป็นตาเสือหรือตาโพลีนะคะ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยค่ะสำหรับท่อเกษตร หรือท่อที่ไม่ต้องการรับแรงดันน้ำที่สูงเกินไปนะคะ เราสามารถเลือกยี่ห้อที่มีราคาประหยัดได้ แต่ต้องมีคุณภาพด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะต้องเลือกให้มีมอกหรือมาตรฐานตามอุตสาหกรรม ร้านของเรานะคะ มีจำหน่ายทุกยี่ห้อเลยค่ะ หากท่านใดสนใจสั่งซื้อนะคะ สามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ หรือสั่งด่วนนะคะ สามารถโทรหาเราได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ หก สาม หก แปด หก สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ เราสามารถจัดส่งให้ถึงมือคุณทั่วประเทศเลยจ้า